สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ วันนี้แอดรวบรวมพระขุนแผนที่มีรูปทรงแปลกตามาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ หนึ่งคือพระขุนแผนขี่หงส์พรายของหลวงพ่อกวย เนื้อผงผสมว่าน เป็นพระในยุคปีพศ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยสิบ นะคะ พระขุนแผนขี่หงส์พรายกุมารที่หลวงพ่อกวยท่านสร้างเอง คือใช้เนื้อดินเจ็ดป่าช้า และเนื้อดินผสมแร่ และก็ทรายเสกของท่าน ส่วนเนื้อผงน้ำมันจะมีทั้งที่สั่งทำและก็ทำเองด้วย และมีเนื้อผงอิทธิเจที่หายากมาก พระเครื่องเนื้อดินท่านจะนำดินศักดิ์สิทธิ์ในสระน้ำมาผสมด้วยทุกครั้ง แล้วก็ทรายเสกของท่านเองก็นับว่าศักดิ์สิทธิ์มาก จึงครบเครื่องเรื่องของพุทธคุณ ท่านจะเสกด้วยมนต์พระการ เหมาะกับท่านที่ชอบทางด้านมหาเสน่ห์แรงๆ เมตตา โชคลาภ หนุนดวงชะตาและหน้าที่การงานค่ะ สอง คือพระขุนแผนนางล้อมของหลวงพ่อปิ่น วัดเกศร ราชบุรี ขุนแผนนางล้อมหลังนางตะเคียนโบกทรัพย์ของหลวงพ่อปิ่น วัดหนองเกสร ราชบุรี ด้านหน้าเป็นขุนแผนอุ้มกุมาร มีนางล้อมด้านข้าง และยังมีแมงมุมดักทรัพย์ ด้านหลังเป็นแม่ตะเคียน แรงทั้งหน้าและหลัง บูชาเอาไว้เสริมเสน่ห์ เพิ่มทรัพย์เป็นหลัก ครองใจคนได้ทั้งมวล และยังเด่นด้านโภคทรัพย์ ดักทรัพย์ เงินทอง มีกินมีใช้ไม่สิ้นสุด บนขอในเรื่องที่ต้องการได้ ปรารถนาสิ่งใด อธิษฐานขอได้ หากไม่เกินกรรมก็จะสำเร็จค่ะ สาม คือพระขุนแผน ห้าสิบเก้า ตนของอาจารย์เปล่งบุญยืน เป็นคฤหัสถ์นะคะ ท่านทำออกมารุ่นแรกนั้นจะเป็นพระพิมพ์ขุนแผน มีกุมารนอนขวางอยู่ด้านล่าง ด้านหลังมียัน แล้วก็มีชื่อท่านอยู่ ส่วนเนื้อหามวลสารอาถรรพ์ของท่านนั้นแรงมาก เพราะว่าสร้างขึ้นด้วยผงมวลสารอาถรรพ์วิเศษมากมาย เช่น ผงที่ได้มาจากการเขียนและลบยัน ผงพราย ห้าสิบเก้า ตน เป็นผงพรายที่เกิดจากการรวบรวมเถ้ากระดูกพราย ตายวันเสาร์ เผาวันอังคาร จำนวน ห้าสิบเก้า ตน จากเจ็ดป่าช้า ซึ่งผงนี้ถือว่าเป็นผงมวลสารอาถรรพ์หลัก ผงดินอาถรรพ์กลางเจ็ดป่าช้า ดินเจ็ดทุ่ง ผงเจ็ดป่า ผงดินเจ็ดท่าน้ำ ผงดินจอมปลวกเจ็ดลังร้าง ผงใครโบสถ์ใครเสมาเจ็ดวัด ผงว่านอาถรรพ์ร้อยแปดชนิด นำผงมวลสารอาถรรพ์วิเศษต่างๆ มากดพิมพ์เป็นขุนแผนพราย ห้าสิบเก้า ตนขึ้น โดยมีน้ำมันแกแล ก็คือน้ำมันพรายอาถรรพ์สูตรเฉพาะของอาจารย์เปล่งเป็นตัวประสาน และยังปลุกเสกนานประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือน เพื่ออัดยัดประจุอำนาจพลังจิตด้านเสน่ห์ สี่ พระขุนแผนสามอาถรรพ์ หลวงพ่อชื่น วัดตาอี จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ยอดพระเกจิอาจารย์สายเขมรที่เปี่ยมไปด้วยเมตตามหาบารมี มีพลังจิตญาณสูง เชี่ยวชาญในพระเวทวิทยาคมอาถรรพ์ เวทสายเขมรโบราณ วัตถุมงคลที่หลวงปู่ได้ทำการอธิษฐานจิตปลุกเสก ล้วนแต่แรง เห็นผล แล้วก็สร้างประสบการณ์ให้กับผู้ใช้บูชามากมาย โดยเฉพาะทางด้านมหาเสน่ห์เมตตามหานิยม โชคลาภค้าขาย เสริมดวงชะตาราศี เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน มวลสารที่ใช้เป็นผงว่านอาถรรพ์ทางเสน่ห์และผงพราย หลวงพ่อชื่นท่านได้นำผงอาถรรพ์เหล่านี้มาผสมกันด้วยน้ำมันพรายเสน่ห์ทำพิธีกรรมตามตำราของเขมรโบราณ โดยจะเน้นในเรื่องเมตตาเป็นหลัก เน้นมหาเสน่ห์สูงสุด และยังอธิษฐานในด้านความรักความสมหวัง เหมาะกับผู้ที่นิยมความเจ้าชู้ ผู้ที่มีปมด้อย หน้าตาไม่หล่อไม่สวย ไม่มีเสน่ห์ หากพกพาใช้ติดตัวจะเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมแก่เพศตรงข้าม ใช้ได้ทั้งหญิงและชายค่ะ ห้า พระขุนแผน สาวสามหมู่บ้านกินน้ำบ่อเดียวกัน ของหลวงพ่อกอยวัดเขาดินใต้ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ความหมายของสาวสามหมู่บ้านกินน้ำบ่อเดียวกันก็คือ คุณผู้ชายมีเมียอยู่สามคน อยู่ในบ้านเดียวกัน มีความรักและเข้าใจกัน ภรรยาทั้งสามไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกัน ทุกคนรักใคร่ปรองดอง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ขุนแผนสาวสามหมู่บ้านเป็นสุดยอดแห่งความมหาเสน่ห์ ค้าขาย โชคลาภ ทำให้ครอบครัวสมานสามัคคี ใช้ได้ทั้งหญิงและชายค่ะ ส่วนมวลสารที่นำมาจัดสร้างนั้นจะเป็นผงสาวสามหมู่บ้าน เป็นผงมหาเสน่ห์ยาแฝด เป็นผงที่หายากที่สุด ผงมือของต้นตำลึง ผงไม้ไก่กุ๊ก ว่านเครือเถาหลง ผงม้าเสพนาง ผงนางอกแตก ผงพญาเทครัว ผงว่านดอกไม้ทอง ผงไม้วัวลืมคอก โดยหลวงพ่อท่านจะปลุกเสกมวลสารเจ็ดราตรีตามฤกษ์ และเมื่อกดพิมพ์เป็นรูปขุนแผนแล้วจะนำมาอาบน้ำมันพรายมหาเสน่ห์ที่หุงโดยสาวพรหมจรรย์สามคนจากสามหมู่บ้านค่ะ หก พระขุนแผนละลวยลอยลม ของหลวงพ่อชูวัดทับชุมพลจังหวัดนครสวรรค์ หลวงพ่อชูเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีความรู้เรื่องศาสตร์วิทยาอาคมหลายแขนง ขุนแผนของท่านสร้างจากเนื้อว่านมหาเสน่ห์ เนื้อว่านไพรดำ ชานหมากพระเกจิและเนื้อแร่บางไผ่ หลวงพ่อชูท่านปลุกเสกเน้นเรื่องเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ และยังมีกันภัยแคล้วคลาด ใช้ได้ทั้งชายหญิง เป็นเครื่องรางสายขาว ใช้ได้ทุกคนค่ะ ความเชื่อเรื่องวัตถุมงคล หรือว่าเครื่องรางของขลัง เป็นสิ่งที่อยู่คู่คนไทยมายาวนาน เป็นที่พึ่งพาทางใจของมนุษย์ในทุกยุคทุกสมัย คนที่มีความเชื่อ มีแรงศรัทธา วัตถุมงคลก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์ด้วยแรงอธิษฐาน ที่พูดมาทั้งหมดนี้ แอดไม่ได้เปิดให้เช่าบูชานะคะ หากสนใจก็ลองค้นหาใน Google หรือ Facebook ดูได้ค่ะ จบคลิปสำหรับวันนี้แล้ว ฝากกดไลค์และติดตามช่องให้แอดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ